เจาะประเด็น Football Manager สองพันยี่สิบสาม ยังน่าเล่นอยู่ไหม หลังจากได้วางจำหน่ายในช่วงปลายปีนะครับ หรือว่าคอแฟนเกมอาจจะรู้ดีอยู่แล้วก็คือเดือนพฤศจิกายน Football Manager สองพันยี่สิบสาม ก็ได้ส่งมอบประสบการณ์และความสนุกสนานในการจำลองชีวิตการเป็นผู้จัดการทีมมาให้ โดยตัวเกมเนี่ยจะแบ่งออกตามรูปแบบของแพลตฟอร์มนะครับ มี Football Manager สองพันยี่สิบสาม แบบ พี ซี Football Manager ยี่สิบสาม แบบคอนโซลนะครับ เล่นบนเรื่องของ PlayStation แล้วก็ Xbox ต่างๆ Football Manager Touch ตามระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ครับ และระบบมือถือต่างๆ จะเป็นตัวย่อในรายละเอียดลงนะครับ Football Manager Mobile และส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลามากนัก แต่ก็ยังอยากรับประสบการณ์นี้อยู่ อย่างแรกครับผมต้องขอพูดถึงประเด็นลิขสิทธิ์กันเล็กน้อยละกัน จากภาคก่อนๆทางยูเวนตุสเนี่ย FM จะไม่ได้ลิขสิทธิ์มานะฮะ แต่ในภาคนี้ครับได้ลิขสิทธิ์มาแล้ว แต่เราไม่ต้องปลอมทีมอีกแล้วนะครับ แต่ในทางกลับกันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของผมกลับไม่ได้ลิขสิทธิ์มาเอง ก็แอบน่าเสียดายไม่น้อยครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ไปดูกันต่อที่ฟีเจอร์ต่อไปกันดีกว่า ประเด็นหลักๆที่ผมจะยกมานะฮะ ในเรื่องของฟีเจอร์ที่เพิ่มมาในภาค สองพันยี่สิบสาม นะ ในภาคก่อนๆที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะมีมากมายอยู่แล้ว ผมอาจจะไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่ อย่างแรกครับต้องเป็นเรื่องของ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ แน่นอนว่าสวยขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด อันนี้ผมบอกส่วนตัวเลยว่าเรียกว่าทันสมัยแล้วก็เป็นความชอบ แถมสบายตาและก็ให้ความเป็นเอกลักษณ์สุดๆ ในส่วนต่อมาครับ Squad Planner ต้องบอกว่านี่เป็นหัวข้อใหม่ที่เพิ่งเกิดในภาค สองพันยี่สิบสาม นี้เลย ที่ดูแล้วน่าจะมีการปรับมาจากหัวข้อวิเคราะห์ทีม สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดนะครับ พร้อมใส่รายละเอียดลงไป เพิ่มเข้ามาในเรื่องของ current season next season แล้วก็ season after ครับ เป็นการวางแผนซะมากกว่า นักเตะคนไหนควรอยู่ในทีมบ้าง มีการเพิ่มฟังก์ชัน ถามไถ่โค้ชหรือการประเมินโดยบรรดาแมวมองของเรา ว่าใน position นั้นๆ นักเตะคนไหนควรเป็นตัวเลือกแรกๆกันแน่นะครับ ในหัวข้อนี้ยังมีหัวข้อย่อยอีกนะครับ ในเรื่องของ Experience Matrix จะบอกว่าฟังก์ชันนี้เพิ่งมีมาในภาคนี้เช่นกัน ผมว่าชอบนะครับสำหรับมือใหม่มือเก่าทั้งหลาย จริงๆ มันจะช่วยประเมินฟอร์ม พลังของนักเตะในปัจจุบันนะครับ ว่าเขาอยู่ในจุดไหนของอาชีพ เช่น Development เนี่ยเติบโตได้ในภาษาบ้านๆก็คือดาวรุ่งนั่นเองครับ Emerging ก็น่าจะเป็นการแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของพวกเขา Peak ก็จะอยู่ในจุดอาชีพที่ค่าพลังน่าจะใกล้จะสุดทางแล้วครับ สุดท้ายครับเป็น Experience นักเตะที่มากประสบการณ์นั่นเอง ถือว่าตอบโจทย์นะครับสำหรับหลายคนที่ประเมินนักเตะตัวเองค่อนข้างที่จะลำบาก โดยการประเมินจากหัวข้อ Experience Matrix เนี่ยน่าจะมาจากบรรดาของทีมงานของพวกเรานั่นเอง ส่วนต่อมาครับอยู่ในแผนการเล่นในส่วนของเกมรับ out of possession นะครับ อย่าง defensive line เนี่ยก็มีให้เลือกตั้งแต่ step up more ก็คือการให้บรรดากองหลัง บีบพื้นที่ตรงกลางเพื่อการ pressing แย่งบอลกลับ หรือเข้าไปร่วมบีบและช่วยต่อบอลในพื้นที่ระหว่างตรงกลางและกองหลังนั่นเองครับ จุดเสี่ยงก็คือจะมีพื้นที่ตรงข้างหลังเนี่ยมากขึ้น ในส่วนต่อมาครับ Drop off more การให้บรรดากองหลังปล่อยพื้นที่ตรงกลางมากขึ้น โดยจะคำนึงถึงแนวทางที่ปลอดภัยเป็นอันดับแรก โดยทั่วไปแล้วจะเกิดการแย่งบอลหรือบีบพื้นที่มากขึ้นมาในแดนตัวเองเนี่ยทำให้ข้อดีคือช่วยลดช่องโหว่และการเสียพื้นที่ในแนวหลัง แต่ก็จะเสียพื้นที่ในการ pressing แดนกลางนั่นเอง และหัวข้อต่อมาก็คือ pressing trap นะครับ Inside เนี่ยก็จะเป็นการ pressing เพื่อหลอกล่อพาบอลเข้าด้านใน Outside เนี่ยก็คือการ pressing เพื่อหลอกล่อพาบอลออกด้านนอกนั่นเองครับ และหัวข้อสุดท้ายในเรื่องของแผนการเล่นเนี่ยก็คือ cross engagement ก็มีอยู่ สอง ตัวเลือกนั่นก็คือพยายามหยุดลูก cross กับปล่อยให้ cross ได้นั่นเองครับ ในส่วนของรายละเอียดแผนการนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกครั้งอย่างละเอียดอีกที ผมเชื่อว่าในแต่ละภาคเนี่ยมันจะไม่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเหมือนกันเนาะ มันอาจจะมีแตกต่างในเรื่องของรายละเอียดและก็อัลกอริทึมต่างๆนะครับ จริงๆ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะติดทุกท่านไว้ก่อนนะครับ เรื่องของ Recruitment Focus ครับ Recruitment Focus เนี่ยเป็น part ที่น่าจะละเอียดมากขึ้น ในเรื่องของการค้นหา ไม่ว่าจะ staff หรือนักเตะต่างๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอทำเป็นคลิปแยกรายละเอียดทีหลังอีกทีแล้วกัน ต่อมาเลยอยากจะนำเสนอจากภาคก่อนๆ ตอนนี้เราจะมีความหวังของบรรดาแฟนบอลของเราแล้วนะครับ ในภาค สองพันยี่สิบสาม เนี่ย การใส่ฟีเจอร์ Supporter เข้ามาเนี่ยทำให้เราเห็นกลุ่มแฟนบอลและความคิดเห็นของเขาเหล่านั้นมากขึ้น อย่างเช่นในกรณีของแฟนแมนยูนะครับ ก็จะคาดหวังผลการแข่งขันกับทีมลิเวอร์พูลแมนซิตี้นั่นเอง ไม่ใช่เพียงแค่เราทำตามบอร์ดแล้วจะโอเคแล้วนะครับ อย่างสุดท้ายที่อยากจะพูดถึงก็คือการ movement หรือ สาม ดี นั่นเอง ซึ่งทำได้ดีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงๆ ถือว่าเป็นแนวทางอนาคตที่เราจะเห็นได้ชัดว่า FM เขาก็ใส่ใจตรงนี้จริงๆนะครับ เราจะได้เห็นท่วงท่าลีลาของนักเตะมากขึ้น ได้เห็น feeling ต่างๆ มากขึ้นแล้ว สรุปทิ้งท้ายด้วยประการทั้งปวงครับ ผมขอบอกตรงๆอย่างนี้นะ ผมตัดสินไม่ได้หรอกครับว่ามันควรจะซื้อดีไหม แต่แน่นอนว่าสิ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงนั่นก็คือ การคำนวณอัลกอริทึม mechanic ของเกมนั่นเอง รูปแบบของเกมเนี่ยจะเปลี่ยนแผนเนี่ยมีผลยังไง ให้ความสนุกแค่ไหน เปลี่ยนแล้วเกิดความ Impact มากน้อยแค่ไหน อันนี้ยังตอบไม่ได้นะครับ แต่ฟีเจอร์ที่มีให้เห็นเนี่ยครับ จากคนที่เล่นภาคก่อนๆที่กำลังพิจารณาในการตัดสินใจซื้ออยู่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ขอให้มีความสุขในการเล่น และรบกวนฝากไลค์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ